ครับ
อับจ้อย
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะแนะนำนะครับอาหารอีกรูปแบบหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องชาวคนแคะ อย่างพวกเรานะครับ และก็
อับจ้อย
ความสุดยอดของหม้อดินอันนี้นะครับ จะสุดยอดมากน้อยเพียงใดนะครับ เราก็คงจะต้องไปถามอาคิวเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ถามเนี่ย
อาคิวครับ
ถามเสียงก่อนดีกว่า
ต้องถามอาคิวก่อนดิอาคิวไม่ใช่คนท้องถิ่นอ่ะเป็นยังไงบ้างข้าวต้มอย่างนี้
ข้าวต้มนี่สุดยอดเลยนี่
กว่าอายุ
วิ่งมานี่ขนาดนั่งเครื่องจากเมืองไทยมากินข้าวต้มเลยตรงนี้เลยล่ะ
กว่า 70 ปีนะครับ อร่อยมากนะครับ
อร่อยมาก
นี่แหละครับคือพิษสงของอาหารชาวแคะของพวกเรานะครับ ว่ามีความพิเศษขนาดไหนนะครับ
ต้มมาน้ำนี่เหมือนกับน้ำเต้าหู้เลยล่ะ
แล้วอาแม่เรา อร่อยไหม ฮอซิสหมอฮอซิสหมอ ฮะ
อ่า
โอ้นี่อะไรกันนะโอ้โห
ปลาดิ
เรียกยุกิ ยุตอมาลี
นี่มากัน
เจ๊
มา
เขาเรียกอะไรนะเฉพาะที่นี่ใช่ไหม
กล้องหมุนจุดอ่ะ
เฉพาะที่นี่ใช่ไหม
เจ๊อืม
ก็มากันแล้วอะไร
ชอลิวุยยิ้วหรือว่าพี่ถังอะยิ้วหรือที่
ยี่ยองหมอยี่ยองไม่ยองไงหมอ
เฉพาะเจาะจง
นะครับนี่คือเป็นหลักสูตรของร้านอาหารร้านนี้นะครับ ซึ่ง
เขาต้มได้ร้อนจริงๆนะ
เป็นข้าวต้มปลานะครับ
这个骨头啊，骨头拿出来，
หรือว่าข้าวต้มซีฟู้ดนะครับ ซึ่ง
มันจิ้นจิ้นเงี้ยน่ะ
ที่อื่น
哎，那肉个骨，
ไม่มีนะครับ จะเป็น
อ่า
这个鱼虾，
เฉพาะนะครับในถนนเส้นนี้นะครับ
อืม ออกยวงหมดน่ะเด็กยวง
毛骨头啊，
มากูถามจริงๆน่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูนะไก่กบน้องกบลองโชว์หน่อยที่ว่ามันมีเนื้ออะไรให้
โอ้โหนี่มันเป็นปลาถ้าบ้านเราเนี่ยเขาจะเรียกว่าเหมือนกับปลาคังอะนะแร่
用过来了。
ปลาคังนะครับแร่บางๆนะครับ
บางๆ และสำคัญนี่น้ำนี่มันเหมือนน้ำเต้าเหมือนกับเคี่ยวแบบเป็นแบบน้ำเต้าหู้เลยนะ
ร้านมาพูดเลยนะครับ
โอ้โหมันอร่อยมาก
ท่านผู้ชมคงเห็นแล้วน้ำลายหกนะครับ
ในฐานะที่ผมนี่
ว่าอาหารแค่นั้นมีพิษสงขนาดไหนนะครับ
โอ้โหสุดยอดแล้วสังเกตเต้าเจี้ยวสังเกตเต้าเจี้ยวนะครับ
เป็นยังไงบ้างนะ เต้าเจี้ยวนะครับ
เต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยวโอ้โหนี่จะมีมันอย่างนี้
ครับ ครับ มีมันนะครับ
โอ้โหกินกับข้าวก็อร่อยแล้ว
ครับ
สุดยอดมากสุดยอดมาก
คราวนี้มาถามน้องหนูบ้างนะครับ
อือหือ
เป็นยังไงบ้างครับน้องหนู
มันร้อนมากเลยค่ะ
พิษสงของอาจารย์จีนแคะไม่ใช่อาหารจีนแคะของพวกเรา
ร้อนสุดๆเลยค่ะเนี่ย
ร้อนสุดๆเลยนะครับ
ค่ะ
เรียกว่าหายหนาวเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ก็นี่แหละครับคือ
สุดยอดสุดยอด
ข้าวต้มของเหมยโจนะครับ
อร่อยมากค่ะ
อำเภอท้องคังนะครับเหมยโจนั้นคือจังหวัดหนึ่งนะครับของประเทศจีนนะครับ อยู่ที่มณฑลกวางตุ้งนะครับ และก็ พื้นที่นี้ในอดีตนั้นเป็นตำบลนะครับตำบลท้องคังนะครับและตอนนี้ก็ได้ขยับตัวเป็นอำเภอแล้วนะครับ
这不要好你讲。
และก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของ ชาวจีนและชาวต่างชาตินะครับ ซึ่งพรุ่งนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ บ่อน้ำร้อนนะครับ ซึ่ง เป็นพื้นที่ที่
ชีสฮอชีส
บ่อน้ำร้อนเนี่ยเป็นที่เกี่ยวข้องอะไรกับคิ้วครับ
เงี้ย เงี้ยเงี้ย
เป็นบ้านเก่าของ
อากง
หอกง
ของกงนะครับ
อยู่ที่ข้างๆบ่อน้ำร้อนเลย
นี่นะครับวันนี้นะครับเนื้อหอมมากนะครับ
อ่าฮะ
ญาติพี่น้องทางนี้ก็จะมาขอให้เซ็นเพื่อจะทำประโยชน์ให้กับ องค์การท่องเที่ยวในประเทศจีนนะครับซึ่ง ผมก็ไม่รู้ลึกเลยครับว่ามันจะเกี่ยวข้องกันอย่างไรแต่ว่า วันนี้ น้าไพบูลย์ของเรานี่เนื้อหอมมากนะครับที่จะเอาพื้นที่ตรงนี้นะครับไป
ข้าวมันยังเป็นเม็ดอยู่เลย
น้ำมัน
แต่
พัฒนา
ไม่ใช่
น้ำมัน
เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับซึ่ง
ข้าวหรอกมีน้ำด้วย
เออ
ใส่น้ำเต้าหู้
ปัจจุบันนี้ก็ยังคงเป็นบ้านดินใช่ไหมคิว
นะ
ใช่ใช่
ยังเป็นบ้านดินที่
เราจะไปดูพรุ่งนี้ใช่ไหม
เป็นบ้านดินอนุรักษ์ไว้เป็นร้อยร้อยกว่าปีแล้ว
100 กว่าปีแล้วนะครับตกทอดก่อนกุ้งหรือว่าก่อน
สมัยกรุงอ่ะ
รุ่น สมัยกุ้งเป็นผู้สร้างเลยป่ะ
กรุง บ้านสมัยกรุง สมัยกรุงเลยร้อยกว่าปีแล้ว
กุ้งของเขานะไม่ใช่กุ้งเรา
อ๋อ กุ้งของคิ้วนะครับเป็นคิ้วกุ้งผมนะครับ
อ่าใช่ อ่าใช่
ฮะ
คือเหล่ากุ้งแล้วเนี่ยไม่ใช่กุ้งใหญ่อย่างเดียวเดี๋ยวมันใหญ่กว่ากุ้งอีกรุ่นหนึ่งอ่ะ
ก็ ใช่ใช่
มันทั่วแล้วล่ะ
ฮะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเจาะลึกในทุกๆด้านนะครับใน ประเทศจีนนะครับ ถือว่าเป็นท้องถิ่นของคนจีนแคะนะครับและก็อย่างที่ผมได้เกริ่นนำไปนะครับว่า
มีน้ำไหม ช่วยหมด
เราจะมาเจาะลึกนะครับคำว่าแคะลึกและแคะตื้นนั้นต่างกันอย่างไรทำไมจึงมีชื่อคำว่าแคะลึกและแคะตื้นนะครับครับสวัสดีครับ
อ๋อ
ปลาตัวนี้